สวัสดีครับชาวราศีตุลยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลหรือชาวราศีตุลสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เป็นในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะครับก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user Boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับแล้วก็ นำไปปรับประยุกต์ใช้กับในเรื่องของชีวิตประจำวันของตัวคุณได้เลยนะครับสำหรับคำพยากรณ์นี้ ทีนี้เรามาดูกันว่าชาวตุลจะเป็นอย่างไรกันบ้างไพ่ใบแรกสำหรับตัวตนของตัวคุณเองได้เป็นไพ่ Six of Cups โอ้ Devil นะครับ ไพ่แปดถ้วย Knight ถือเหรียญ แล้วก็เป็นไพ่ Three of Wands โอเคครับทีนี้เรามาดูแถวล่างกันต่อ Five of Swords นะครับ The Sun Four of Wands Nine of Swords ราชินีถือดาบ อิทธิพลใต้สำรับเป็นไพ่ Five of Cups โอเคครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของคุณเองนะครับสำหรับชาวตุลแล้วก็ลัคนาตุลจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เท่าที่ดูนะครับชาวตุลลัคนาตุลตอนนี้อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงกับในเรื่องของการที่มีประเด็นในเรื่องของ สิ่งที่อาจจะยากลำบากนิดนึงกับการที่จะต้องสู้อดทนเพื่อก้าวไปสู่ความรู้สึกในเรื่องของการปลดปล่อยการปล่อยวางอะไรหลายๆอย่างได้โอเคขึ้นดูดีขึ้นนิดนึงนะนะครับเท่าที่ดูก็ค่อยเป็นค่อยไปเพราะว่าตอนนี้ชาวราศีตุลแล้วก็ลัคนาตุลเนี่ยตามที่ไพ่โชว์ขึ้นมาเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของประเด็นในเรื่องของความมีปัญหาใจกันมีอะไรที่ดูไม่ลงรอยกันแล้วก็มีความรู้สึกเครียดวิตกกังวลคิดเยอะกับปัญหาบางคนก็อาจจะมีลักษณะของความนอยเกิดขึ้นด้วยนะครับเพราะอาจจะมีความรู้สึกว่า มีปัญหากับความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานหรือว่ามีปัญหาความสัมพันธ์กับพันธมิตรหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญาต่างๆอะไรแบบนี้มันเกิด ในเรื่องของการถูกหักหลังนะครับในเรื่องของผลประโยชน์การหักหลังในเรื่องของความไว้เนื้อเชื่อใจหรือว่าในเรื่องของการถูกเลื่อยขาเก้าอี้เตะตัดขาเราอะไรประมาณนี้นะครับมันก็อาจจะมีประเด็นในเรื่องของสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นอาจจะต้องพยายามค่อยๆปรับดูก่อนนะแล้วก็เราอาจจะยังเข้มแข็งพอที่จะ เปลี่ยนผ่านในส่วนที่จะพาไปสู่ความสำเร็จเกิดขึ้นและอาจจะมีในเรื่องของชัยชนะความสำเร็จเกิดขึ้นด้วย สำหรับบางคนนะครับที่อาจจะมีประเด็นและปัญหาเนี่ยจะค่อยๆปรับและแก้ไขได้ไปสู่ความสำเร็จที่ดีเกิดขึ้นได้อีกครั้งหนึ่งเท่าที่ดูนะครับตอนนี้ดาวประจำตัวของชาวตุลลัคนาตุลเนี่ยโคจรไปอยู่ในภพเรือนที่สี่ของลัคนานะเป็นตำแหน่งอุดมเกณฑ์ด้วยก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีนะครับเป็นตำแหน่งความมั่นคงแล้วก็อุดมเกณฑ์ก็จะได้ลักษณะของความอุดมสมบูรณ์กับในเรื่องของตัวตนความสำเร็จนะครับสิ่งต่างๆที่ดีแต่มันมักจะมีปัญหาเกิดขึ้นในเรื่องของภาระความรู้สึกนะครับอย่างที่บอกไปว่าความไว้เนื้อเชื่อใจการหักหลังนะครับผลประโยชน์ต่างๆอันนี้คือสิ่งที่ชาวราศีตุลลัคนาตุลต้องระมัดระวังนะครับมีไพ่ Five of Swords นะครับมาพร้อมกับไพ่ Devil สองใบนี้มันเป็นไพ่ของความที่ตัวคุณเองอาจจะมีประเด็นมีปัญหาถูกหักหลังถูก discredit หรือเตะตัดขาแบบนี้ก็ได้นะครับเนาะประมาณนี้อาจจะทำให้เรามีความรู้สึกว่ามันไม่โอเคแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่แฟร์กับในเรื่องของการที่เราต้องมาแบกรับในเรื่องของภาระความรู้สึกในสิ่งเหล่านี้มันก็เลยทำให้เรามีความรู้สึกว่าอึดอัดใจมีความรู้สึกที่อาจจะไม่เป็นตัวของตัวเองเท่าที่ควรนะครับมันเลยทำให้ชาวราศีตุลลัคนาตุลค่อนข้างเครียดวิตกกังวลอยู่กับสิ่งต่างๆที่อาจจะถูกจองจำอยู่กับความรู้สึกนะครับไพ่ใบนี้คือ Nine of Swords เนาะ Nine of Swords เนี่ยบอกเลยว่ามันเป็นความรู้สึกที่วิตกกังวลเครียดอยู่กับปัญหานะครับแล้วก็ค่อนข้างนอยอยู่กับสิ่งที่สูญเสียหรือสิ่งที่กำลังเจออยู่หรือปัญหาที่กำลังเผชิญหน้าอยู่มันทำให้เราค่อนข้างเสียในเรื่องของ มุมมองความรู้สึกและ mindset ต่างๆมันทำให้เราติดลบมันทำให้เราค่อนข้างที่จะมองอะไรเป็น negative เยอะไปกว่าสิ่งที่ควรจะเป็นดังนั้นชาวราศีตุลแล้วก็ลัคนาตุลอาจจะต้องพยายามเยียวยาความรู้สึกของตัวเองให้มากกว่านี้อีกสักหน่อยหนึ่งนะครับมันจะค่อยๆคลี่คลายเพราะมันจะมีความชัดเจนหรืออะไรที่มันจะดูมีพลังงานดีๆนะครับเป็นไพ่ The Sun The Sun เนี่ยในตามหน้าไพ่เนี่ยมันคือความหวังมันคือสิ่งที่ดีงามมันคือ ความรู้สึกที่สามารถปลดปล่อยหรือสามารถที่จะเริ่มต้นสิ่งดีๆเกิดขึ้นได้อีกครั้งหนึ่งนะครับจากการที่ชาวราศีตุลลัคนาตุลอาจจะต้องพยายาม สลัดในเรื่องของความรู้สึกหรือในเรื่องของการวิตกกังวลกับสิ่งเหล่านี้ออกไปจากความคิดของตัวเราเองแล้วคุณควรที่จะต้องพยายามฝึกให้ตัวเองดูเข้มแข็งแข็งแกร่งขึ้นมาจากราชินีถือดาบควรทำอะไรให้มันถูกต้องตามกฎระเบียบข้อบังคับนะครับหรือว่าในเรื่องของสิ่งที่เป็นจริยธรรมนะครับที่ดีอะไรแบบเนี้ยมันน่าจะ ช่วยเป็นเกราะที่ปกป้องคุ้มภัยตัวเองนะครับไปในทิศทางที่ดีขึ้นมีไพ่เดอะซันนะยังไงคุณก็สามารถมีความหวังใหม่กับการที่จะเริ่มต้นหรือก้าวข้ามผ่านมันไปตอนนี้ดาวศุกร์เนี่ยจะโคจรเล็งกับดาวอังคารด้วยนะครับเป็นดาวคู่มิตรเสน่หากันมันทำให้ตัวเราเนี่ยนะมีโอกาสที่จะมีการงานนะมีความสำเร็จนะครับใครที่กำลังรองานหรือมีการที่จะแบบว่าอยากจะรังสรรค์ในเรื่องของการงานอาจจะได้ความสำเร็จเกิดขึ้นสามไม้สี่ไม้นะครับมีการพัฒนาขึ้นไปจากในเรื่องของความมั่นคงที่ดีได้มิตรเสน่หาเห็นไหมครับมีผู้ชายที่กำลังประคับประคองผู้หญิงที่อยู่บนม้านะแล้วก็มีไฟที่จุด passion ความรู้สึกดีๆเข้ามาสาม ไม้หมายถึงการอดทนการรอคอยการเพิ่มพูนในเรื่องของศักยภาพในเรื่องของการทำงานนะครับมันก็จะมีการพัฒนามีการเติบโตในทิศทางที่ดีขึ้นอาจจะมีพันธมิตรมีหุ้นส่วนหรือใครที่อาจจะเป็นแบบคนที่ดีอ่ะเขาก็จะมาคอยสนับสนุนหรือมาส่งเสริมให้กับตัวคุณได้นะครับประมาณนี้เนาะก็ถือว่าไปในทิศทางที่โอเคอยู่ในเรื่องของการงานแต่อย่างที่บอกไปว่าบางคนก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของเพื่อนร่วมงานมีปัญหาในเรื่องของหุ้นส่วนบ้างอันนี้ก็ต้องค่อยๆเกลี่ยค่อยๆปรับกันไปเนาะเพราะว่าเอ่อเราไม่สามารถจะไป บังคับ ใครให้มาแบบเป็น ดีกับเราทั้งหมดนะเนาะสิ่งที่เราควรทำก็คือทำในหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดแล้วคุณจะได้รับ โอกาสได้รับสิ่งดีๆตอบรับตอบโจทย์กันได้มากขึ้นนั่นเองนะครับก็ถือว่าไปในทิศทางที่ค่อนข้างดูโอเคอยู่ถ้าตัวเราเองรู้จักที่จะปรับและเปลี่ยนแปลงนะครับสถานการณ์สิ่งต่างๆให้ดีกว่านี้คุณก็จะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ตามที่ไพ่บอกเช่นกันนะครับโอกาสในเรื่องของการงานค่อนข้างดูมีอนาคตอยู่ในระดับที่ดีอยู่นะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะมีในเรื่องของความสำเร็จได้รับการสนับสนุนการส่งเสริมนะครับไปในทิศทางที่ดีบางคนเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของ เอ่อสภาวะโอกาสในเรื่องของ การที่เราอาจจะได้รับสิ่งดีๆได้รับในเรื่องของการช่วยเหลือนะครับจาก พันธมิตรนะครับสิ่งดีๆ Six of Cups เนาะอะไรที่เคยมีปัญหามีประเด็นต่างๆจะกลับมามีรูปแบบในเรื่องของความสำเร็จเกิดขึ้นหรืออาจจะมีคนมา ช่วยเหลือสนับสนุนพาเราไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับพาเราไปสู่ความสำเร็จพาเราไปสู่ความรู้สึกในสิ่งที่ดีมากขึ้นก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยเช่นกันเราอาจจะมีการปรับการเปลี่ยนแปลงการแก้ไขที่ดีขึ้นเพราะว่าตอนนี้ถ้าเราใช้ในเรื่องของการมีสติกับการ ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงและก็ค่อยเป็นค่อยไปนะครับทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดและก็ถูกต้องตามกฎตามระเบียบนะแล้วเราจะได้รับโอกาสดีๆความสำเร็จเกิดขึ้นดีๆเช่นกันและในช่วงนี้ใครนะครับที่ทำอะไรไม่ค่อย ถูกต้องนะครับให้เราพยายามทำให้ถูกต้องนิดนึงนะมี Devil กับไพ่ Queen of Swords มานะครับระมัดระวังบางคนอาจจะถูกตรวจสอบ ถูกตรวจสอบได้หรือบางคนอาจจะเป็นคดีความเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับสำหรับใครที่เป็นคดีความอยู่แล้วอันนี้ต้องระมัดระวังนะครับหรืออาจจะต้องดูแลสิ่งเหล่านี้ให้ดีกว่าเดิมนะครับส่วนใครที่ ทำสิ่งที่ดีงามอยู่แล้วไม่ต้องกลัวนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่ทำอะไรที่แบบเทาๆ dark dark หน่อยอะไรแบบนี้ต้องระมัดระวังอาจจะถูกตรวจสอบถูกเพ่งเล็งเกิดขึ้นได้นะครับเพราะถ้าเกิดคุณทำอะไรที่ไม่ถูกต้องมันอาจจะมีในเรื่องของปัญหาเกิดขึ้นได้นะครับเพราะราชินีถือดาบมาเป็นผู้เที่ยงธรรมอาจจะถูกตรวจสอบถูกเป็นคดีความต่างๆอะไรแบบนี้ควรต้องดูแลในเรื่องของสิ่งต่างๆเหล่านี้ด้วยนะครับเนาะประมาณนี้ก็ทั้งหมดนี้เนี่ยนะครับอ่ามันเป็นการอ่านไพ่โดยรวมเนาะทีนี้เรามาดูกันต่อมันอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกๆคนนะครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการเงินกันต่ออีกนิดนึงนะครับการเงินขึ้นไพ่ใบเดียวคืออัศวินถือเหรียญอัศวินถือเหรียญแปลว่าการเงินที่มีสภาพคล่องที่ดีอยู่นะครับมีการหมุนเวียนในเรื่องการเงินการค้าการลงทุนค่อนข้างดูดีนะครับแต่ไม่แนะนำให้ลงทุนแบบ all in นะครับสำหรับใครที่อาจจะมีในเรื่องของผลิตภัณฑ์ทางการเงินต่างๆลงทุนได้แต่เอาแต่พอที่เรามีสภาพคล่องที่ดีอย่าลืมลงทุนแล้วมันต้องเก็บ เงินไว้เผื่อฉุกเฉินสักนิดนึงก็น่าจะดีนะครับคุณอาจจะอยากลงทุนอยากจะต่อเงินมากขึ้นสำหรับชาวตุลแล้วก็ลัคนาตุลได้นะครับเท่าที่ดูเนาะมีไพ่เดวิลมาด้วยบางทีเราอาจจะกล้าได้กล้าเสียกล้าเสี่ยงเยอะจนเกินไปอาจจะกล้า all in เกินไป all in แปลว่าลงเงินทั้งหมดที่มีอันนี้ฟังดีๆนะครับว่าไม่ควรนะเดี๋ยวจะประเด็นไปว่าผมบอกนะครับผมไม่ได้บอกนะครับผมเตือนด้วยซ้ำว่าอย่าลงทุนมากเกินไปนะครับให้เราลงทุนแต่พอดีคือผมพูดนะผมไม่สามารถไปห้ามใครให้ลงทุนไม่ได้หรอกนะครับแล้วผมก็ไม่ได้มาชักชวนให้ใครมาลงทุนนะครับเอ่อผมไม่ได้ชักชวนนะครับผมแค่มาบอกจังหวะและโอกาสของคุณคือโอกาสของคุณนะมันก็พอที่จะไปในทิศทางที่โอเคแต่ว่ามันมีไพ่เดวิลมาแปลว่าอย่ากล้าได้อย่ากล้าเสียอย่ากล้าเสี่ยงเกินไปเพราะมันอาจจะทำให้คุณสูญเสียในบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นได้ดังนั้นให้คุณพยายามลงทุนแบบมีสติลงทุนแบบไม่เดือดร้อนนะครับหวังผลที่ดีในอนาคตไม่ใช่ว่าแบบจะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วคุณจะรวยข้ามวันข้ามคืนเลยมันไม่มีอยู่จริงหรอกครับเพราะคุณอาจจะถูกหลอกได้นะครับนั่นคือสิ่งที่เราต้องระมัดระวังนะครับไม่มีใครป้องกันได้ดีที่สุดเข้ากับตัวเราเองนะครับผมบอกไว้ก่อนประมาณนี้เนาะก็แต่โอเคการเงินยังถือว่ามีสภาพคล่องที่ดีนะครับไม่ติดไม่ขัดนะครับแต่อย่าให้คนอื่นยืมเงินน่าจะดีที่สุดระวังถูกหลอกถูกโกงได้เพราะมีไพ่เดวิลเกิดขึ้นนะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้ทั้งหมดนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมอาจจะไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังว่ามันเป็นเพียงไพ่โดยรวมแต่ถ้าต้องการติดต่อดูดวงแบบแม่นยำกว่านี้ต้องติดต่อดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ได้ที่ Boopaya ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ